หลายครั้งทีเดียวครับมีคนมาแอบถามผมนะครับว่าไอ้เคสต่างๆที่เจ้าผลิตภัณฑ์อูมิเนี่ยไปช่วยมาได้นี่นะนะครับมันเป็นความจริงหรือเปล่าเรากำลังจะมาพบกับนะครับพยาบาลวิชาชีพนะครับผู้ซึ่งมีปัญหาทางสุขภาพเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลก็ป่วยได้สวัสดีครับพี่จุครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณนิติค่ะ
อ่าครับไอ้ก่อนหน้าที่พี่จุมารู้จักกับผลิตภัณฑ์อูมินะครับเอ่อมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างครับพี่
ค่ะ มีเรื่องภูมิแพ้ค่ะ
ภูมิแพ้เหรอครับ
ค่ะ ภูมิแพ้แล้วก็ เอ่อ หืดหอบเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ถุงลมโป่งพอง
ถุงลมโป่งพองหอบหืดนะฮะ
ค่ะ หอบหืดด้วยอะค่ะ
เอ่อรุนแรงไหมครับ
รุนแรงมากเลยค่ะ
มากๆเลยครับแล้วแพ้อย่างนี้มานานยังครับ
มาก ประมาณ ยี่สิบกว่าปีอะค่ะ
ยี่สิบกว่าปีเลยครับ
ค่ะแพ้มีอาการอย่างนี้ตลอดนะคะ ขึ้นรถเมล์ไปทำงานสมัยก่อนนะ ขึ้นรถเมล์
ครับ
ก็แพ้จาม ตื่นนอนตอนเช้านี่ก็จะตื่นขึ้นมาก็จามประมาณ ยี่สิบ ครั้ง เออจะตอนแรกๆก็คอจะแห้ง คุณหมอก็ให้หยอดคอ อันนี้เป็นยาหยอดคอ
อ๋อ โอเคนี่คือเอาไว้หยอดคอโอ้ผมไม่เยอะเลยนะเนี่ยนะครับ
อืม หยอดคอค่ะ ค่ะแล้วก็หยอดจมูกค่ะให้จมูกโล่ง
ฮะ
เพราะว่าก็จะคัดจมูก อันนี้หยอดพ่นที่คอ อันเนี้ยมันเป็นตัวที่พ่น เอ่อ ใช้ตัวเนี้ยสวมนะคะ
ครับครับสูงเข้าไปเหรอครับพี่
มันจะมี แล้วก็ แล้วเอาปากครอบอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็หยอด หยอดเหมือนกัน เอาไว้พ่นเหมือนกันนะคะ เออ พ่นเหมือนกันใช้หลายๆยี่ห้อ
โอ้โห ครับ
บางครั้ง เอ่อ ถ้าประจูเป็นมากๆ หรือว่าต้องไปเข้าโรงพยาบาลให้ออกซิเจนนะคะ ทาง ทางจมูก
ไอออกซิเจนทางจมูกนะครับอาจจะโรคนี้จะถึงจะถึงแก่ชีวิตไหมครับถ้าเกิดว่า
ค่ะค่ะ ถึงค่ะ ถ้าเกิดว่าเราหายใจไม่ทันใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเป็นมากๆก็ถึงแก่ชีวิต เวลาเป็นเยอะๆเนี่ยเราจะรู้สึกคอเราจะตีบนะคะ ทางเดินหายใจเราก็เดินหายใจไม่สะดวก
มันจะตีบแล้วก็คือคือเอ่อช่องหายใจก็ก็จะปิดลงแล้วก็
ค่ะ จะค่ะ ค่ะ
อากาศก็เข้าไม่ได้ก็เรียกว่าก็จะ
ค่ะ เราก็ไม่มีอากาศหายใจ
เอาก็ตายสิครับ
ค่ะตายค่ะ ป้าจุกินยามาจะบอกว่าตลอดชีวิตจนมาถึงมาได้ตัวนี้มาค่ะตัวอุมิเนี่ยค่ะ
ไอตัวอูมิเนี่ยแหละครับ ครับ
ปกติป้าจุเป็นคนตรวจสุขภาพทุกปีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ตรวจมะเร็งปากมดลูกทุกปี
ครับ
นะคะ ไม่เคยขาด
อืม
แต่มีอยู่ เอ่อ ปลายปีที่แล้ว เอ่อ ปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะป้าจูมีอาการแบบปวดท้องน้อยอะ
สอง
ปวดก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์
ครับ อืม
นะคะ หมอก็บอกว่าป้าจูเป็นมะเร็งที่รังไข่
อ๋อเป็นมะเร็งรังไข่
มันใหญ่มากเลยค่ะ ไปทำอัลตราซาวด์
ครับขนาดไหนครับ
หมอก็ควานหา
ครับครับ
ค่ะ ไปทำอัลตราซาวด์เป็น แล้วก็จะเป็นก้อนประมาณแค่นี้ค่ะ
อ๋อ
ประมาณค่ะ สิบ
อย่างนี้นะ
ค่ะ ประมาณแค่นี้ค่ะ
กี่กี่กี่
ประมาณเกือบห้าเซน
สิบสิบ
สิบเซนอ่ะ
สิบเซนนะครับ
อ่าสิบเซน สิบจุดหนึ่ง
ฮะ สิบจุดหนึ่งเซนติเมตรมะเร็งรังไข่
ค่ะ ค่ะ ประมาณเอ่อรังไข่ค่ะ ว่าหมอเขาบอกว่าเป็นระยะที่สาม
นะครับ ระยะที่สามแล้วด้วย
ค่ะ ระยะที่สามตอนนั้นอาการของป้าจุก็จะมีเหมือนว่าเราปวดปวดปัสสาวะเหมือนอั้นปัสสาวะไว้นิดๆอ่าแต่ก็ไม่มีอาการปวดอาการเจ็บ
นะครับ ครับ อืม
มากมาย แล้วพอไปตรวจป้าจุแทบจะบอกว่าป้าจุไม่เชื่อว่าป้าจุเป็น หมอเขาบอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นเฉียบพลัน อาจจะเป็นเฉียบพลันมันก็จะเป็นได้
โอ้
ค่ะ มันจะเป็นเฉียบพลัน
เอาตายแล้วเอาที่ผมตายแล้วผมยังเข้าใจว่ามะเร็งต้องใช้เวลาก่อตัวกันเนี่ยนะครับโอ้ห้าปีสิบปีมีระแบบเฉียบพลันด้วยเหรอ
ของ ของป้าเขาบอกว่าเหมือนว่าเป็น acute เป็นเฉียบพลันเป็นเป็นเป็นขึ้นมารวดเร็วมาก
ครับ ผมเป็นภูมิแพ้มายี่สิบกว่าปี
ค่ะ
นะครับอย่างหนักทีเดียวนะครับแล้วก็มารู้ตัวว่าเป็นมะเร็งอีก
มะเร็งอีก
นะครับโอ
ซ้ำแบบโชคร้ายค่ะ <laughs>
้ แล้วแล้วพอรู้เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับขั้นตอนในการรักษาโรคมะเร็งทำไงครับ
ป้าจูก็หมอครั้งแรกนะคะ หมอที่ไทยนครินทร์ก็บอกว่า อืม ยังไม่ต้องให้คีโม
อืม
ยังไม่ต้องทำอะไร ป้าจูลองลองดูอีกสัก เอ่อ ตรวจซ้ำดูอีกหนึ่งเดือน หลังจากนั้น
อ่า
เอ่อ หนึ่งเดือน
เอารอหนึ่งเดือนแล้วก็ไปตรวจใหม่
ป้าจูก็ไปตรวจใหม่
ครับ
ผลก็ปรากฏว่ามันก็ยังปกติอยู่ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ปกติคือเป็นมะเร็งอยู่เป็นปกติ
เป็นเป็นเหมือนเดิมเอ่อ
ไม่
ขนาดก็เท่าเดิม
ป้าจุรู้จักกับอูมิเนี่ยครับก่อนหรือหลังเราทราบเป็นตัวของมะเร็งเนี่ยครับ
คือป้าจูกินกินอูมิก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เพราะว่าป้าจูเป็นภูมิแพ้อยู่ใช่ไหมคะเป็นภูมิแพ้อยู่
อ่าครับ
ก็ป้าจูมากินอูมิเนี่ย อาการภูมิแพ้ก็หายหายไปเลย คือไม่เป็นเลย ไม่เป็นภูมิแพ้เลย
ฮะ แล้วครับ
ก็คือที่ไอ้ต้องพ่น ไอ้ต้องพก ไอ้ต้องหยอดอะไรอะไรทั้งหมดนะคะป้าจูไม่เอาไอ้นี้ก็ไปเก็บไว้เลย
ฮะ
ไม่ใช้ คือทั้งหมดได้ออกจากป้าจูไปเลย ไม่ว่ายาเมื่อก่อนกินยาเนี่ยต้องพกยานะคะ ยายาภูมิแพ้ตลอดต้องกินก่อนนอนวันละเม็ดสองเม็ด
ครับ
บางครั้งนะคะ ตอนนี้ป้าจูไม่ต้องพกยาภูมิแพ้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ได้อูมิมา
อ่า ป้าจุครับผมบอกตรงนะครับผมฟังแล้วเหลือเชื่อครับป้าจุพูดเชียร์สินค้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่ะ
จริงอ่ะ
สินเอ่ออูมิมันดีจริงๆป้าจูแบบ ถ้าเกิดว่าให้กราบไหว้ได้จะกราบไหว้นะเนี่ย จริงๆ พูดจริงๆ
โอ้โห
เพราะว่าอูมิเนี่ยทำให้ป้าจูได้มีชีวิตจนถึงทุกวันนี้
ครับ
กินแล้วดีจริงๆค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
เออ
ก็อยากให้ใครที่เป็นภูมิแพ้เหมือนป้าจูนะคะ ให้มากินอูมิแหละดีที่สุด เจลตัวนี้ดีที่สุดค่ะ
อืมครับ
ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจออาหารเสริมหรือไม่เคยเจอยาที่มันดีเหมือนอูมินะคะ ขนาดยาที่ตัวตัวป้าจูเป็นเป็นพยาบาลผู้ยาภูมิแพ้เซอร์เทคอะ
อืม ครับ
กินไม่มีความรู้สึกค่ะ ถ้าอูมิกินเข้าไปรู้สึกเลยค่ะ เดี๋ยวโล่งเดี๋ยวก็หาย
อืมแล้วทีนี้เรื่องของมะเร็งเนี่ยครับจากนั้นป้าจุนี่จัดการยังไงต่อครับ
ป้าจูของมะเร็งเนี่ยป้าจูก็บอกหมอว่าป้าจูขอบอกหมอตรงๆอ่ะนะคะหมอพิชัยว่าป้าจูขอกินอูมิก่อนได้ไหม
ครับ
ประมาณสามเดือนนะคะที่ที่รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะคะก็กินอูมิอันเนี้ยวันละสองเอ่อเดือนหนึ่งสองกล่องก็
ครับ ตกประมาณวันละสองซอง
โดบตลอดอะโดบเออลองดูสิสะภายในสามเดือนพอไปหาหมอ หมอว่าเอ๊ะ อะไรเกิดขึ้น
เขาเป็นยังไงครับ
คุณ คุณเอ่อที่เขาไปทำอัลตราซาวด์ก็จะเล็กลง
ฮะไอ้สิบจุดหนึ่งเซนติเมตรเมื่อกี้ในรังไข่มันเล็กลงเหรอครับ
เล็กลงค่ะ ค่ะ ก็ มันเล็กลงแล้วก็จากที่เขามองที่ตรงซีสเนี่ย
ครับ
ตอนแรกมันจะเป็นแบบ มันมันดูค้ำอ่ะตอนหลังมันดูจาง
จางลงด้วย
ค่ะ
ระหว่างนั้นเนี่ยครับทานยาหรือว่าคุณหมอมีการอะไรใช้แสงอะไรนะครับ
ไม่อะค่ะหมอเขาบอกว่าตกลงป้าจุไม่ฉายแสงบอกไม่ฉายแสง
อ๋อคือตอนแรก คุณหมอแนะนำว่าให้ป้าจุฉายแสง
ให้ไปโรงพยาบาลรามา
น้อยนี่คือเรียกว่าเถียงหมอนะครับเนี่ย
เลี้ยงหมอค่ะรู้ดี
<laughs> รู้ดี แหมก็เรียกว่าคือพอดี
<laughs> รู้ดีกว่าหมอ
ป้าจุเองก็เป็นพยาบาลวิชาชีพก็มีความเข้าใจในเรื่องราวของ
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพต่างๆอยู่แล้วเลยนะครับก็คือก็ไม่ยอมฉายแสง
ค่ะ ค่ะ ไม่ยอมฉายแสงไม่ยอมทำอะไรอะค่ะก็
แล้วแล้วแล้วทำไมถึงไม่ยอมล่ะครับฉายแสงน่าจะมีส่วนช่วยไม่ใช่เหรอครับ
ไม่อะค่ะเพราะว่ากลัวเอ่อไอ้กล้ามเนื้อตรงข้างๆมันจะตายไปด้วยเพราะฉายแสงมันจะทำให้เสื่อมใช่ไหมคะ ก็กลัว
อ๋อเอ้ามันไม่ใช่ฉายแสงมันจะฆ่าเฉพาะเซลล์มะเร็งเหรอครับมันฆ่าเซลล์อื่นๆด้วยเหรอครับ
ข้างๆกล้ามเนื้อข้างๆใกล้เคียงมันก็จะเสื่อมไปด้วยขอขอกินอูมิดีกว่านะคะไม่ได้เชียร์นะคะแต่ว่ากินแล้วมันดีจริงๆ
อืมครับ
กินแล้วป้าจูก็ไปตรวจเออเขาเรียกว่า ซี เอ ห้า เป็นการเจาะเลือด
ครับ
จะเจาะเลือดจากเราอะนะคะเขาแล้วเขาไปวิจัยดูก็ไปวิจัยดูว่าเชื้อมะเร็งในตัวของป้าจูน่ะ
ครับ
ความเสี่ยงอะอืมไม่มีความเสี่ยงแล้วพอระยะเกือบเก้าเดือนเนี่ยป้าจูก็อาการก็อยู่อย่างนี้ถ้าเกินเป็นมะเร็งก็ต้องเป็นมะเร็งมากขึ้นหรืออาการมากขึ้นมันก็ต้องทรุดโทรมแล้วร่างกายก็อ่อนเพลียใช่ไหมคะแต่ป้าจูไม่ก็ยังเหมือนคนปกตินะคะ
ครับ อืม ครับ
สำหรับตัวป้าจูป้าจูอยากจะบอกทุกคนนะคะว่า ก็ ถ้าเป็นภูมิแพ้ถ้าเป็นมะเร็งให้ใช้อูมินะคะจนทุกวันนี้ป้าก็ยังยืนยัน อยู่ว่าเพราะอูมิที่ให้ป้าจุมีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้